สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เสียงกระซิบของวิญญาณ พอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปเปิดประตูบานใหม่ของโลกความลี้ลับ เรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน หรือไม่กล้าฟังจนจบ วันนี้ผมนนท์
และฟ้าค่ะ จะมาร่วมพูดคุยกันแบบหลอนๆ ชวนสั่นประสาทกับเรื่องราวที่แค่ชื่อก็น่าขนลุกแล้ว อย่างเถ้าธูปสาปวิญญาณ
โอ้โห ชื่อนี้ไม่ใช่เล่น ๆ นะครับ มันทั้งมีภาพในหัวทั้งกลิ่น ทั้งบรรยากาศมาเต็มเลยอ่ะ ฟังแค่ชื่อผมก็รู้สึกได้เลยว่านี่ไม่ใช่เรื่องผีธรรมดาแน่ ๆ ฟ้าเราเล่าเรื่องย่อให้เพื่อน ๆ ฟังกันก่อนดีกว่านะ
ได้เลยค่ะ เรื่องนี้เปิดตัวด้วยตัวละครหลักชื่อพิณ เป็นนักวิจัยสาวที่ดันไปค้นเจอสมุดโน้ตเก่าๆเล่มหนึ่งเข้าในห้องเก็บเอกสารของมหาลัย มันเต็มไปด้วยขี้เถ้า รอยเลือด และตัวหนังสือที่เขียนด้วยลายมือสั่นๆ ดูคล้ายถูกเขียนก่อนตาย และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางเข้าไปในหมู่บ้านลือคำ หมู่บ้านที่ไม่มีอยู่ในแผนที่เลยค่ะ
ใช่ ฟังดูเหมือนแค่เรื่องผีตามสูตรเนอะแต่มันไม่ใช่เลย เพราะมันเป็นผีที่เกิดจากความทรงจำ ความแค้น และการกลับมาเกิดซ้ำไม่รู้จบ คำสาปของแม่คำลือที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นปอบ และถูกเผาทั้งเป็นทำให้วิญญาณเธอไม่ไปผุดไปเกิด และรอคอยการกลับมาของผู้ทรยศในทุกๆชาติ ใช่ครับ พิณไม่ใช่แค่คนที่อยากรู้ แต่เธอคือคนคนนั้นที่เคยเผาแม่คำลือมากับมือในอดีต
แค่จินตนาการก็ขนลุกแล้วใช่ไหมคะ คือถ้าพูดกันตามจริง เนื้อเรื่องมันมีหลายชั้นมาก ทั้งดราม่า ความแค้น ความรู้สึกผิด บรรยากาศของหมู่บ้านลับๆ ที่เหมือนหยุดเวลาไว้ บ้านไม้ทรงไทยเก่าๆ เสียงกึกกักบนหลังคาในตอนกลางคืน และเถ้าธูปที่ลอยวนโดยไม่มีใครจุด
โอ้โห บรรยากาศแบบนั้นนี่ผมขอปิดไฟแล้วเปิดเทียนฟังอย่างเดียวเลยนะ <laughs> แต่กลับกันมันไม่ได้เล่าแค่เรื่องน่ากลัวนะครับ มันยังพูดถึงเรื่องวัฏจักรกรรมที่ผูกคนไว้กับอดีต พิณเองก็ไม่ได้แค่กลัวผี แต่เธอกลัวสิ่งที่อยู่ในตัวเอง กลัวความทรงจำที่กลับมาเป็นภาพซ้อน กลัวว่าตัวเองคือฆาตกรในอดีตจริง ๆ หรือเปล่า
และที่ทำให้เรื่องนี้หลอนเข้าไปอีก คือมันไม่มีใครปลดคำสาปได้เลยนะคะ ไม่มีการไถ่บาป ไม่มีการไปสู่สุคติ ไม่มีการจบแบบสวยงาม มันคือความโกรธ ความเศร้า และการเอาคืนที่ค่อยๆไหลย้อนกลับมาเรื่อยๆ เป็นระลอก
ถูกต้องเลย นี่ไม่ใช่เรื่องของผีที่จะมาหลอกให้เราตกใจแล้วจบไป แต่มันตามมาหลอกในใจ ลึกและยาวนาน เพราะสิ่งที่เรากลัวที่สุดคือ ความจริงของตัวเอง และผมชอบมากเลยนะ กับวิธีเล่าเรื่องแบบแบ่งเป็นตอนๆ แล้วค่อยๆ แฉความลับของพิณ ชาติที่แล้วของเธอ ไปจนถึงภาพจริงของแม่คำลือ ที่ไม่ใช่ผี แต่เป็นเหยื่อของความกลัวในสังคม
และแถมทุกตอนก็ยังเปิดเผยเบาะแสใหม่ตลอดเลยค่ะ มีทั้งบันทึกโบราณ เสียงกระซิบในคืนเงียบ ภาพถ่ายเก่าๆที่เริ่มเปลี่ยนรูปร่าง คนในหมู่บ้านที่เหมือนรู้ว่าเธอคือใครตั้งแต่แรกแล้ว แต่ไม่มีใครบอก มีแต่เฝ้ามองด้วยสายตาแบบว่างเปล่าแต่เจ็บปวด
โอ้โห นี่ผมยังจำได้เลยนะ ตอนที่พิณนั่งดูวิดีโอเก่าๆ ที่เป็นภาพพิธีกรรมเผาผี แล้วอยู่ดีๆ กล้องก็ซูมเข้าไปเห็นหน้าเธอในร่างคนในอดีต ผมแบบโอ๊ยสะดุ้งอะ่ะ แล้วสิ่งที่น่ากลัวกว่าคือ การที่พิณเริ่มยอมรับว่าตัวเองเคยทำจริง
ใช่ค่ะ แล้วเราก็เห็นเธอเปลี่ยนไป จากคนที่แค่สงสัย กลายเป็นคนที่แบกความผิดไว้ทั้งน้ำตา เธออยากขอโทษ แต่ก็รู้ว่ามันไม่มีทางแก้ไขอะไรได้ เพราะแม่คำลือไม่ได้ต้องการคำขอโทษ เธอต้องการให้พิณจำได้ว่า เธอเคยทำอะไรไว้
อือหือหนักเลยครับ แล้วพอถึงตอนท้ายๆนะ โอ๊ย ผมไม่ spoil แต่แค่นี้ก็ใจหายแล้ว ผมชอบที่ผู้เขียนไม่ได้พยายามหาคำตอบหรือจบเรื่องให้เรารู้สึกโล่ง แต่มันปล่อยให้ทุกอย่างนิ่งและเย็น เหมือนเถ้าธูปที่ปลิวลงมาช้าๆ แล้วค้างอยู่ในอากาศนานมากก่อนจะตก
และที่ฟ้าชอบมากอีกอย่างก็คือความเป็นผีไทยที่แท้จริงเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่ผีสิง หรือผีตามหลอก แต่มันเป็นผีที่มีที่มา มีศักดิ์ศรี มีประวัติ มีกลิ่นของบ้านเราทุกอณู ตั้งแต่เสื่อผืน ฝาบ้าน ยันเสียงเรไรตอนกลางคืน นี่มันไทยแท้แบบไม่ต้องยัดเยียดเลยค่ะ
ถูกเลย และถ้าเพื่อนๆฟังมาถึงตรงนี้แล้ว อยากรู้ว่าแม่คำลือคือใคร คำสาปเริ่มต้นยังไง และพิณต้องเผชิญกับอะไรบ้าง ฟังต่อได้เลยนะครับ ในลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้
อย่าลืมด้วยนะคะ ถ้าชอบเรื่องแนวนี้อยากฟังผีไทยที่หลอนแบบลึกซึ้งแบบนี้อีก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเสียงกระซิบของวิญญาณของพวกเราด้วยค่ะ และที่สำคัญที่สุด
อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เราจะพาทุกคนไปค้นลุกกันต่อ แล้วพบกันใหม่กับเสียงกระซิบของวิญญาณ คืนนี้อย่าลืมหันไปมองธูปที่คุณจุดไว้นะครับ ว่ามันดับไปเอง หรือมีใครมาช่วยเป่าให้